เก่งมากเลยพ่อ วาคินร้องเพลงหน่อยวาคิน เพิ่งเล่นมาครับเพิ่งหายไข้ เอาหาวแล้ว <laughs> ปิดนะปิดบังเลย
เออ
สวัสดีครับ เพราะทุกเพลงเพราะทุกอัลบั้มขอบคุณมากเมื่อคืนสนุกมากค่ะ หาวแล้วอ่ะ FC จากภูเก็ต ได้เวลานอน เดี๋ยว200,000เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกเลย คนอยู่ก็สู้ต่อไปขอบคุณมากครับ พ่อกับ บ้านวันไหน น่ารักทั้งพ่อทั้งลูกขอบคุณมากครับแม่ก็ น่ารักนะ <laughs> สวัสดีครับจะแต่งแล้วพ่อ FC นครศรีทุ่งสงสงขลาวาคินติดพ่อคิงใช่ครับ พ่อ โหอ่านไม่ทันจริงอ่ะหนูโยมเพอเดียวกับพี่วิเพลงชอบมาก <laughs> สวัสดีครับ นิ้วล็อกแล้ว ไม่เคยประกวดเลยครับผมยังไม่เคยประกวดนะครับ
ประกวดเลย
สวัสดีนะครับฝากข้อจอเข้าใจนะ
พ่อ ประกวดคืออะไร
FC อุตรดิตถ์ปทุมโห FC เยอะมากเลย
พ่อทำไมพ่อชอบเขาจะ
เข้าจอเข้าใจ สวยแล้วจ้า ซาหนูเคยประกวดร้องเพลงน้องมาคิน โหอ่านไม่ทันอ่ะ <laughs> พี่คิงบังพี่วิเอาเหรอบังเหรอ
นี่อยู่นี่
นี่เห็นไหมนี่ไม่บังแล้วนะคนหล่อตัวน้อย เป็นลิเกได้ไหมเป็นได้ครับ พ่อหล่อมากขอบคุณมากครับ FC พิษโลก พ่อ อะไรอ่ะ FC สุพรรณฝันถึงพี่วิบ้างไหมก็ ช่วงนี้ยังเลยครับ พรุ่งนี้ครบรอบ50วันแล้วนะครับ พรุ่งนี้ ข้างหลังยิ้มหวาน หนองคายโหมาจากหนองคายสวัสดีครับ วาคินยิ้มหล่อมาก <laughs> น้องเมินแม่ เมื่อคืนสนุกขอบคุณครับไวจังใช่ครับพรุ่งนี้50แล้ว50วันแล้วนะครับ วาคินเล่นอะไรไม่ได้เล่นครับ นี่กำลังดูแม่อยู่ กำลังดูแม่ร้องเพลงสวยแล้วจ้าอยู่ FC จากเชียงใหม่โอ้ขอบคุณมากครับ เชียงใหม่อากาศดีไหมครับช่วงนี้ แม่วิเที่ยวเพลินแล้ววาคินหน้าเหมือนแม่วิเลยจะ200,000แล้ว
เอ๊ะ
<laughs> สวัสดีครับ FC จากอ่างทองครบแล้วพี่คิงครบแล้วเหรอ ตากโอเค
กลายเป็นลิเกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปิดเพลงให้วาคินก่อน เอาเพลงอะไรดี เพลงอะไรดี สวัสดีครับ
หนูอยากดูอันนี้
ครบแล้วครับพี่คิงส่
หนูอยากฟังเพลงนี้
งน้องมาคินมาเข้าประกวด
อยากฟังเพลงนี้อะ
ได้เลยครับ ฟังไม่รู้เรื่องเพลงนี้ เดี๋ยวพ่อเปิด
เพลงอะไรอ่ะ
สาวชัยนาทดีกว่า
โอ้
สวัสดีครับเพลงเข้าใจป่ะ ให้น้องมาคินร้องฟังเพลงสาวชัยนาทก่อนนะ
ในหนูจะฟังเพลงนี้
เพลงอะไร
ตังมุนโท
นางมนโทอ๋อจะฟังนางมนโท FC ชัยนาทครับผม เหมือนจะง่วงแล้วครับเมื่อกี้ห่าวแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งข่าวพุธนี้ วันที่23นะครับ วันพุธ กับน้องมาคิน2คนนะครับ ไปออก รายการโต๊ะหนูแหม่ม นะครับฝากไปด้วย เวลา 11 โมง 11 โมงนะครับเป็นรายการสดนะครับ
ไม่อยากฟังเพลงนี้ดีกว่า
ที่ไปออกได้ก็เพราะว่าแรงสนับสนุนจาก FC นะครับ
เพลงนี้ดีกว่า
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
2คนผมกับน้องวาคินนะครับ
คือหนูต้องบอกก่อนว่าหนูไม่เคยประกวดร้องเพลงมาก่อน
เวลา 11 โมง
แล้วหนูมาร้องครั้งนี้ครั้งแรก
ถึง 11:45 นะครับ
เจอกดดันมากๆเลยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะ รายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับ
ก็คือพี่ๆทำไว้ดีมากๆ
เป็นรายการแรกที่ผม
แล้วหนูก็
ได้ไปออก
คือร้องปกติเนี่ยก็กดดันคณะกรรมการสามท่านอยู่แล้วใช่ค่ะ
นะครับ ก็ ดีใจมากๆขอบคุณมากเลยนะครับ
ว่าอยากพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณแรงสนับสนุนจาก FC
ครั้งนี้ก็ ด้วยความที่เราไม่เคยเป็นนักร้องประกวด
แฟนๆทุกคนเลยนะ ที่
ครับผม
ให้กำลังใจแล้วก็ไม่ทิ้งครอบครัวเรานะครับ
เพลงที่เราเลือกร้องเนี่ยเราก็ คือท้าทายแล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่าเราอยากทำในรูปแบบของเรา
อ่านไม่ทันเลยอ่ะมันเยอะมากกรี๊ดขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็ ใส่ความเป็นลิเกของเราไปด้วยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ดาวงศ์เทวัญศิลปินหญิงสายเลือดลิเกมากความสามารถที่โด่งดังมาจากอาชีพลิเก
ก็ จะใส่เป็นชุดลิเกนะครับ
จนได้เข้ามาเป็นศิลปินนัก
ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะครับ
เพลงลูกทุ่งที่ทุกคนจะต้องรู้จักเธอในนามวิรดาวงศ์เทวัญ
ว้าวว้าว
สาวแท้ๆของ
ครับผม
ไม่เคยที่จะแบบ
ก็วันที่
ร้องเพลงแล้วแบบมีกรรมการมานั่งตัดสินหรือว่ามานั่งแบบให้คะแนนเราอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
23นี้นะครับ รายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ช่วง 11 โมงถึง 11:45 นะครับ
กดดัน กดดันมากแล้วก็แบบตื่นเต้นมากแล้วเราเหมือนแบบว่า
ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็วันที่ 27 ตลาดอตก.
เราไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเราก็เลยไม่รู้ว่า
นะครับ
step แรกมันจะเป็นยังไง step สองเป็นยังไงฉันจะกินน้ำยังไงฉันจะแบบเตรียมตัวออกกำลังกายยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs> ก็เป็นพี่กุ้งกับน้องมาคินนะครับส่วนผม
step เราก็ไม่รู้เราก็เลยเหมือนแบบ
ไม่มั่นใจว่าผมจะได้ขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเวลามันน้อยครับ
ก็กดดันตัวเองค่อนข้างเยอะ
แต่น้องมาคินขึ้นแน่นอนยังไงไปให้กำลังใจน้องมาคินกับพี่กุ้งนะครับ
โจทย์เพลงที่ได้รับนะคะรอบนี้ก็คือลูกทุ่งยุคใหม่ไม่คิดเลยว่า
วันที่ 27นี้นะครับ แต่ผมว่าไปแน่นอนนะ
มันจะใหม่ขนาดนี้
อาจจะไปดูน้องมาคิน
คือด้วยความที่แบบลูกทุ่งยุคใหม่ในความคิดของเราก็จะ
ลางานล่วงหน้าเลยรอดูขอบคุณครับ
น่าจะประมาณรุ่นสักแบบ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวิรดาวงศ์เทวัญครับ
ลูกชาย ดังใหญ่แล้วลูกชายแม่ <laughs> ยังไม่ดังครับก็ขอบคุณ FC แฟนๆทุกคนนี่แหละครับที่คอย support คอยสนับสนุนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ปลื้มใจเลย คินเปิดไปเปิดมาลูก
ฟังเพลงน้องวีก่อนเลยนะ
ไปอาบน้ำก่อนไหมเดี๋ยวมาใหม่ไป
โอ้
ไป
แล้วพ่ออาบยัง
พ่ออาบแล้ว ไปอาบน้ำก่อน
โอ้
ตลาดอตกน่าจะประมาณ
ไป
ฮะอะไรลูก
เด็ก
ไหนเบเบ้